สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาตามแม่ตูมตามนะครับ คนที่กักตัวตรงนี้นะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วแอดก็มาน้องคนท้องนะครับ ตอนนั้นเขาเอาสแลนสีดำมากั้นเนาะ ถ้าใครยังจำได้นะครับ งวดนั้นก็มากักตัวตรงนี้แหละครับ และเลขก็ถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ตูมตามกันนะครับว่าเขาฝันได้ตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นคนกักตัวอีกคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ครบกำหนดนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปหาแม่ตูมตามกันนะครับ อยู่ข้างหลังครับ วันนี้แอดพาคุณยายนะครับ ก็ไปดูต้นไม้ที่แกฝันนะครับ ปรากฏว่าเป็นจริงนะครับ มีจริง ๆ นะครับ เหมือนในฝันเป๊ะเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ไปขอเจ้าของเขาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวแอดข้ามก่อน อย่าแม่ตูมตามอยู่ด้านนี้นะครับ ขยับแยกกันมานะฮะสวัสดีจ้าแม่ตูมตาม
จ้ะสวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะอาการดีขึ้นหรือยัง
จ้ะดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็เหมือนแอดเลย
จ้ะ
<laughs> ก็เพิ่งหายไม่นานเหมือนกัน ยังไงเนาะได้ข่าวว่าไปนอนกักตัวตรงนั้น ได้ข่าวว่าฝันดี
จ้ะ จ้ะนอน5 คืนค่ะ
อ๋อนอน5 คืน
จ้ะฝันคืนที่4ค่ะ
อ๋อฝันว่ายังไงฮะ
ฝันว่ามีคนแก่ผู้ชายค่ะ
คุณแก่ผู้ชาย
จ้ะ
แต่งตัวยังไงฮะ
ใส่แต่
ชุดขาวไหม
กางเกงขาสั้นจ้ะไม่ได้ใส่เสื้อแต่ไม่รู้จัก
อ๋อคือไม่ใช่คนบ้านนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อคือไม่รู้จักว่างั้นเถอะ
ไม่รู้จักไม่เคยเห็นจ้ะ
โอ้มากางเกงขาสั้น
จ้ะ
เสื้อก็ไม่มี
จ้ะเสื้อก็ไม่มีเกงสีดำ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วเขาถามว่ายังไงครับแม่ตูมตาม
เขาถามว่ามานอนตรงนี้ทำไมหนูก็เลยว่ามาขอนอนกักโควิดหนูว่างี้จ้ะ
อ๋อกักตัวเนาะ
จ้ะ
แล้วเขาพูดยังไงต่อฮะ
เขาก็บอกอยู่ค่ะเขาว่าเขาจะให้ซื้อเลขที่ค่ะ
อ๋อเลขที่
จ้ะ
เลขที่ที่ไปกักตัวตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่หนูไม่รู้
อ๋อ
จ้ะแค่นั้น
แล้วพอออกจากนั้นมาฝันอะไรไหมแม่ตูมตาม
ฝันอยู่ค่ะฝันอีกคืนหนึ่งจ้ะ
อ๋อคือย้ายมานอนที่นี่แล้วใช่ไหมที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ฝันว่ายังไงจ๊ะ
ฝันว่ามีผู้ชายนี่แหละค่ะเสียงผู้ชายเขาบอกค่ะ
คนเดิมไหม
จ้ะ
คนเดิมไหม
ไม่รู้ค่ะแต่ได้ยินเสียงค่ะแต่ว่าเป็นผู้ชายคนแก่ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ว่า เขาก็บอกว่าให้ซื้อให้ได้เขาว่างี้ เขาถามหนูว่าซื้อได้ไหมนึกว่าให้ซื้ออะไร เขาก็ว่าให้ซื้อ59ค่ะ
โอ้ยซื้อ59
ใช่ค่ะแต่เขาถามอีกเขาว่าจะซื้อได้ไหม นึกว่าได้ถ้าเลขมันถูกหนูว่างี้จ้ะ
อ๋อ
เขาก็ย้ำค่ะเขาก็ว่าให้ซื้อ จ้ะ
คือเขาตามมาย้ำอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากออกที่จากที่กักตัวแล้ว
จ้ะ
อ๋อ คือย้ำตัวนี้เลย
ใช่ค่ะย้ำตัวนี้เลยค่ะ
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ แต่ทีนี้เราก็ไปถามเลขที่ตรงนั้นมาแล้วเนาะ ก็
จ้ะถามแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเดียวกันครับเพื่อน FC ครับเนาะเดี๋ยวยังไงให้แม่ตูมตามช่วย ชูนะฮะ อันนี้คือเลขที่ตรงที่ไปกักตัวเนาะแม่ตูมตามเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอเขามาย้ำอีกก็เป็นตัวกลับนะครับ
จ้ะ
คือ59เนาะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
บอกให้ซื้อให้ได้
จะให้ซื้อให้ได้เขาบอกงี้ค่ะ
อ๋อ ครับเพื่อน FC นะ ก็ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ปีที่แล้วอย่างที่แอดบอกนะครับ ตรงนี้มีคนมากักตัวก็ ฝันได้ตัวเลขนะครับนอนผิดที่บางคนก็ เจ้าที่เจ้าทางอาจจะให้โชคนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ตูมตามเนาะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า เลขแม่ตูมตาม จะเข้าหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ตูมตามนะครับสวัสดีครับ
จ้า